นายอยากตายเหรอ ดูเหมือนนายจะสะใจมากสินะ ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลย นี่เหรอเรื่องเร่งด่วนของนายน่ะ งานที่ผมให้ไปไม่ดีเหรอครับ แต่ทำไมต้องให้ฉันแต่งตัวเป็นเด็กนักเรียนล่ะ คุณไม่รู้อะไรเลย พวกมันที่อยู่เบื้องหลังมีเป้าหมายอะไรกับนายน้อยซีอุน นายมันไม่มีความคิดเลย ก็ฉันจะดูแลเอง แต่ทำไมต้องถึงขั้นเป็นบอดี้การ์ดเลยล่ะ อ่ะ ผมถึงที่หมายแล้ว เดี๋ยวผมจะโทรกลับไปอีกทีนะครับ ตืดอะเอ เฮ้ยเฮ้ย เว้ย ไอ้บ้านี่ เดี๋ยวแม่จะตามไปเชือดให้ จินนี่เธอคงโกรธน่าดูนะครับ เธอคงจะน่ารักขึ้นถ้าเธอแก้ไขเรื่องอารมณ์ของเธอได้ เฮ้ๆ ว่าแต่จะไปพบเขาใช่ไหมครับ ถึงมันจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดี แต่มันคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วนะ นำจ๊อกซอง ผมเอง อ่ะ รอสักครู่นะครับ ให้คนอื่นรออยู่ที่นี่ ให้คุณเข้าไปได้เพียงคนเดียว เข้ามา ผมดีใจที่ได้พบท่าน ท่านไตรธรณี ไม่สิ ท่านประมุขของแก๊งมาเฟีย เชอะ ทำไมต้องมาทำตอนนี้ ฉันกะจะรอให้เขาเจอปัญหาก่อนแล้วค่อยมาช่วย แล้วไอ้บอดี้การ์ดนี่ ไม่รู้ว่าตอนนี้ปู่เขาคิดอะไรของเขากัน หืม มองอะไรของนายน่ะ ปะเปล่า ว่าแต่เธอชื่อจินฮีเหรอ ฉันคิดว่าเธอชื่อจินนี่ซะอีก ชื่อออกเสียงแปลกๆ ฉันชื่อจินนี่ คิดว่าครูนั่นแนะนำชื่อฉันถูกหรือไง อะเอ๋ เข้าใจแล้ว งั้นพวกเราก็เดินทางเดียวกันแล้วสิ เพราะพวกเราอยู่ชั้นเดียวกันนี่ ไม่ต้องมาตีสนิท ถึงพวกเราจะอยู่ชั้นเดียวกัน แต่ระดับมันต่างกัน ไอ้ห่วยอย่างนายรีบเก็บมือของนายไปซะ ก่อนที่ฉันจะตัดมือของนาย ตอนนี้นายอยู่ในสายตาของฉัน อย่าทำท่าทีอะไรแปลกๆล่ะ ครับครับ คุณกิลบัมครับ ทำไมต้องเป็นเธอ ต้องขอโทษจริงๆครับ มันเกินความสามารถของผมที่จะทำตามคำร้องขอของคุณได้ ทำไมล่ะ ตอนนี้ตระกูลชอนอูขาดแคลนคนที่จะมาฟื้นฟูตระกูลจากการที่แยกจากกัน การที่จะไปช่วยทางสมาคมนั้น เอาเถอะ ฉันก็คิดว่ามันก็ดีแล้ว จากการที่ร่วมมือกันของพวกเรา อย่างไรก็ตามพวกเราก็มีเหตุผลที่จะขอความช่วยเหลือจากพวกนาย ลองดูนี่สิ ภาพพวกนี้ ใช่แล้ว มันเป็นผลมาจากการต่อสู้ของพวกมาเฟีย พวกเราคิดว่านี่อาจจะเป็นการจัดฉากขึ้น แต่นี่มันใจกลางเมืองเลยนะครับ จนถึงตอนนี้การปะทะกันแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งและชัดเจนขึ้น แล้วไม่มีคนธรรมดาเห็นเหตุการณ์มั่งเหรอครับ ถ้างั้น โชคดีที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเช้ามืด จึงไม่ค่อยมีคนมากเท่าไหร่ เราจึงจัดการปิดเรื่องนี้ไว้ แต่คงไม่มีในครั้งหน้าแล้วล่ะ ตั้งแต่เหตุการณ์ต่อสู้กับเก้าธรณีเกิดขึ้น พวกเราจึงระมัดระวังตัว เลยทำให้ละเลยทางสมาคม ดังนั้นเราจึงพบข้อความเหล่านี้มากมาย เก้าธรณีคือพระเจ้า และนี่คือ พวกเราคิดว่าน่าจะเป็นเด็กที่อยากจะติดตามเก้าธรณี และตอนนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยด้วย ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะมีการปะทะกันระหว่างคนของโลกมาเฟียกับคนธรรมดาสิครับ นั่นแหละที่ฉันกังวล ทางสมาคมก็พยายามหลีกเลี่ยง ถึงอย่างนั้นพวกเราก็จะหยุดเรื่องนี้ด้วยกำลังของพวกเราเอง ไม่อย่างนั้นพวกเราก็จะไม่สามารถหลีกเลี่ยงการปะทะกันระหว่างคนของโลกมาเฟียและโลกธรรมดาได้ โย่ ไปกันเถอะ อ่า ครับ ที่ประจำจะเป็นซังโฮที่คอยรังแกเขา ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นผู้หญิงแล้วเหรอ เขานี่ซวยจริงๆนะ มันไม่ใช่แบบนั้น ทำไมเราต้องออกมาข้างนอกทุกทีเลยล่ะ มีอะไรเหรอ เพราะฉันออกมาข้างนอกเลยไม่อยากปล่อยนายไว้คนเดียว แล้วออกมาทำไมล่ะ ก็ข้างในมันอึดอัด ยังไงเหรอ ก็พวกนั้นชอบพูดกับฉันแปลกๆ เธอย้อมผมมาเหรอ เธอตัดผมมาเหรอ อะไรประมาณเนี้ย แล้วทำไมไม่ทำผมให้เป็นผมธรรมดาล่ะ แต่นี่มันเป็นผมธรรมชาติของฉันยะ ค่ะครับ น่าตกใจจริงๆที่ผมของเธอเป็นสีแดง มันหายากมากนะในทวีปนี้น่ะ ครอบครัวของเธอคงมีใครเป็นคนต่างประเทศสินะ ทำไมต้องมาสนใจว่าฉันเป็นใครมาจากไหน มันผิดด้วยเหรอ อะ ซีอุน นายทำอะไรอยู่น่ะ เซฮี เธอเป็นใครเหรอ เธอเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนน่ะ ชื่อวอนจินนี่ พวกเธอคงไม่ได้สู้กันหรือทำอะไรอย่างอื่นสินะ เชอะ มะไม่ พวกเราแค่คุยกันน่ะ จริงเหรอ เป็นเพื่อนกันไวเนาะ เอ๋ แปลกเนาะ โรงเรียนเรามีนักเรียนแลกเปลี่ยนมาเยอะเลยล่ะ ห้องเธอด้วยเหรอ ใช่แล้ว เค้าป๊อปมากเลยล่ะ เอ๋ ฮิฮิฮ่าฮ่า อะไร หัวเราะมาแต่ไกล จริงเหรอ แฮะแฮะ พวกเธอเนี่ยร่าเริงกันจัง อะไรกัน พ่อรูปหล่อนั่นเป็นใครน่ะ เขาคือคนที่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนยังไงล่ะ เอ๋ ทำไมผู้หญิงชอบเขาจัง ก็เขาดูดีออกนี่ หืม เธอคือเซฮีใช่ไหม เอ๋ รู้จักฉันด้วยเหรอ ก็เราอยู่ห้องเดียวกันนี่ ว้า จำฉันได้ด้วย แล้วเขาใครเหรอ นี่คือเพื่อนของฉันเอง ชื่อว่าลีซีอุนจ้ะ และเขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มาอยู่ห้องฉัน ยินดีที่ได้รู้จัก ผมชื่อโยจิกัน ครับ ผมชื่อลีซีอุน